สามราศีดาวเด่นเดือนมิถุนายน เกิดโชคลาภ ดวงเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ตามแรงบุญ หมอลักษณ์ราชสีห์ เปิดราศีดวงเด่นเดือนมิถุนายน ชีวิตพลิกร้ายกลายดี ดวงรุ่ง เกิดโชคลาภสามราศี ที่ดวงเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้อย่างเห็นได้ชัด เพราะที่ผ่านมา มีแต่ปัญหา พบเรื่องไม่ดี มีอริ มีคนใส่ร้าย ราศีตุล สิบเจ็ดตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ดวงเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี มีเกณฑ์พ้นโพยภัย เดือนพฤษภาคม คุณเหมือนอ่อนแรง หมดกำลัง ก่อนหน้านี้ คุณมีเกณฑ์เจ็บป่วย ดาวศุกร์เล็งจุดเกิด เกี่ยวกับหุ้นส่วน คู่ครองไม่เข้าใจ ตัวเราป่วย ตัวเขาป่วย ดาวพร้อมใจกันให้เกิดปัญหา ที่เล็งอยู่มีพิษร้าย ที่เป็นอริก็มี ที่ผ่านมากำลังผ่านไป สองมิถุนายน ดาวไม่ดีกำลังผ่านไป การเงินจะเริ่มดี และดีไปอีก สี่สิบห้า วัน วันที่ สิบ มิถุนายน จะมีช่องทางใหม่ๆ ทั้งการงานและเรื่องส่วนตัว ดวงจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ดวงเปิดสว่างไสว ควรหาที่ไหว้พระราหู จะช่วยเสริมดวง ราศีกัน สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ดวงดาวรุ่งพุ่งกระฉูด ตามแรงบุญ ปีสองปีที่ผ่านมา มีมุมร้ายๆ ดวงของคุณไม่ค่อยดี ดวงตก มีเคราะห์มีภัย ตอนนี้ ดวงของคุณเริ่มดีแล้ว ตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงช่วงนี้พุ่ง ดาวพุธที่เป็นดาวประจำตัว โคจรเดินหน้ารวดเร็ว ส่งผลเรื่องการงาน การเจรจาพบปะ การพูดติดต่อเรื่องต่างๆ โดดเด่น ตั้งแต่ สิบ มิถุนายนเป็นต้นไป ทุกอย่างจะเป็นไปในทางบวกอย่างรวดเร็ว การเดินทางไปนอกสถานที่ แล้วคุณจะดี มุมดาวแบบนี้ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ หาโอกาสเดินทางไปไหว้พระตามที่คุณศรัทธา ราศีสิงห์ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน งานรุ่งดวงพุ่ง เกิดโชคลาภไม่คาดฝัน ปีที่แล้วดาวเสาร์มาเล็งชะตา และอยู่ไปสองปีครึ่ง คู่รัก หุ้นส่วน ทำให้มีแรงกดดัน มีแรงกระทบจากภายนอก หรือคนโสด หรือคนไม่มีคู่ จะมีแรงกดดันเท่าไหร่ ดาวห้าดวงที่มารวมกัน ทำให้มีความมั่นคงในเดือนมิถุนายน ขอให้ทุ่มสุดตัว ลุยสุดกำลัง คุณจะสำเร็จและมีโอกาส ทุกอย่างย่อมมีกาลเวลา ถึงจังหวะ มีความต่อเนื่องจากที่ผ่านมา จะเกิดโชคลาภ จังหวะนี้มีลาภผล มีโอกาสในเรื่องต่างๆ ขอให้ใช้ข้อมูลในการวางแผนชีวิต เป็นจุดของจังหวะชีวิต ที่จะเกิดขึ้นได้ เรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ